ลองแล้วทุกคนเพชรห้าร้อยสิบครั้ง ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปอุ้ย สีทองอุ้ย โอ้โหได้ตัวเดิม อุ้ยได้ตำนาน โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Anime Defender นะครับผมโอเคทุกคนแมปนี้ก็คือผมยังไม่เคยเล่นแต่แนวทางมันน่าจะคล้ายๆ All Star นะครับผมสำหรับที่ผมดูมานะทุกคนน่าจะคล้ายๆกันนะครับผมนี่คืออะไรอ่ะ ซื้อขายอะไรอ่ะเราไม่รู้ด้วยอันนี้คือต้องเลเวลห้าก่อนวะทุกคนผลแล้วเราต้องทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู quest กันก่อนนะครับผม quest ประจำวันเล่นเป็นเวลาอย่างน้อยอันนี้ไม่เกี่ยวโอเคเล่นเป็นเวลาอย่างน้อยสี่สิบห้านาทีสำรวจหมดในเรื่องสองเรื่องราวคือ quest มันมีอะไรให้เราทำบ้างอะทุกคนอัญเชิญด้วยไปดูตู้อัญเชิญนี้ตอนนี้เรามีเพชรอยู่สองร้อยเพชรนะครับผม โอ้โห มีกี่ตู้เอ่ยมีกี่ตู้เดี๋ยวมันดูมันเลือกตู้ยังไงวะเนี่ยตรงนี้อ๋อ มันน่าจะมาเป็นตู้เป็นตู้อันนี้มีอะไรผู้บัญชาการโจมตีแล้วก็แพลตฟอร์มชิโนบิสามแล้วก็อัปเกรด คิว ไอ Matra โอเค สุ่มแล้วกันสักสองรอบนะทุกคนโอเค ดูดิเราจะได้ตัวอะไรขอขออุ้ย ตัวสลัดแมน <laughs> อยู่หลังเพื่อนเลยอ่ะเอาใหม่อีกรอบนึง ปุ๊บขอดีๆขอดีๆ epic อ๋อตัวนี้นี่ไงโอเคเดี๋ยวเราต้อง จัด ระบบ เอาอยู่ไหนวะเนี่ยก็กระเป๋าไม่ใช่เหรออ๋อมันอยู่ที่หน่วยของเราแล้วก็ติดตั้งไปนะทุกคนใช้ตังค์ห้าร้อยตัวนี้ใช้สามร้อยโอเคเดี๋ยวเราต้องไปตะลุยด่านกันก่อนวะทุกคนซีซั่นหนึ่งบัตรผ่านศัตรู เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราต้องไปตะลุยด่านกันก่อนนะครับผมโอเคด่านแรกของเราโอเคเป็นโหมดอ่า ปกติก่อนแล้วกันเรายังแบบ ไม่สามารถเล่นระดับยากได้นะครับผมไหนดูซิ โอ้โหลื่นนะทุกคนเนี่ยหรือว่ามอนมันยังไม่เยอะวะทุกคนมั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 นออกจากตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้มั้งทุกคนโอเคปกติเริ่มได้นะครับผมเราก็มีตัวห้าร้อยเรามีตังค์อยู่ห้าร้อยไม่พอเราต้องวางตรงนี้ไปก่อนนะครับผมมีเสียงไหมอยากได้ยินเสียงแล้วก็คูณสองคูณสามเราคูณได้ไหมคูณสามต้องใช้ Robux นะครับผมเหมือนเกมทั่วไปนะทุกคนโอเค น่าจะคล้ายๆ All Star แต่ผมดูทรงว่ามันน่าจะเล่นสนุกกว่า All Star นะครับผมโอ้โหตรงนี้ไม่รู้เป็นไรลิ้นลิ้นชอบพันกันนะครับผมโอเคห้าร้อยห้าสิบขออนุญาตวางเลยแล้วกันสามสิบสาม สี่สิบสาม cooldown ห้าจุดแปดวิ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมขึ้นนี่ไปเลยแล้วกันทุกคนโอเคแล้วก็ไปอัพตัวนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นตัว epic ที่เราต้องใช้นะครับผมอัพต่อไปพันห้าเลยว่ะทุกคนต้องอัพให้ตันดูดิว่ามันมันจะสามารถแบกเราได้หรือเปล่านะทุกคนตอนนี้อ่าโอ้โห ดูลำแสงดิ cooldown เท่าไหร่วะ cooldown เก้าวิ oh my god อันนี้ cooldown สามจุดแปด อัพไปก่อน สามจุดแปด ห้าร้อยห้าสิบ โอเค สามจุดสาม โอเค แค่นี้ก่อนเอาไว้ตีไอ้พวกตัวหลุดเลือดน้อยๆมานะทุกคนตัวนี้เราก็เอาตีตัวเลือดแบบถึกๆไว้ก่อนนะครับผมโอเคพันเก้าเราก็อัพไปต่อไปอัพ สามพัน cooldown จะลดลงเหลือ แปดจุดหก damage จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับผมน่าจะไหวทุกคนตอนนี้ถึงขึ้นที่เจ็ดแล้วนะครับผม wave ที่เจ็ดแล้วนะทุกคนโอเค สามพัน แล้วอัพไปเลยโอเค cooldown แปดวิผมว่า cooldown มันนานเกินไปว่ะทุกคนทุกคนคิดว่า cooldown มันนานเกินไปไหมข้าม wave นี้ไปเลยแล้วกันเข้าสู่ wave ที่แปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด cooldown อยู่ที่ แปดจุดสอง วินะครับผมระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับผมสำหรับตัวนี้ของเรานะครับผมก็ใช้ได้ไหมใช้ได้อยู่นะครับผมทุกคนดูตังเวลามันเพิ่มขึ้นมันลดดิมันจะค่อยๆเด้งขึ้นเป็นตัวเลขนะเด้งแบบเด้งมาเข้าเลยนะทุกคนมันไม่ใช่เด้งแบบนั้นนะครับแบบนี้น่าสนใจหรือว่าผมเพิ่งมาเล่นแล้วมันแปลกแปลกตาวะทุกคนแบบแบบเขาก็ทำมาสวยนะทุกคนโอเค อี พี นี้เราจะในโหมดปกติเนี่ยเราจะเคลียร์แบบด่านแรกให้เสร็จเลยนะทุกคนแบบเขาเรียกอะไรนะเมืองแรกอ่ะให้มันเสร็จเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ของเราที่เราจะทำกันนะครับผม ไม่เกินยี่สิบห้านาทีนะทุกคนใช่นะครับผมผมไม่อยากให้มันเกินยี่สิบห้านาทีนะขออนุญาตอัพก่อนอ้าวอัพดิลูกพ่อโอเคสูงสุดแล้วเหรอไหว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 คิวไหวคิวเดี๋ยวเราลงอีกตัวหนึ่งแล้วกันเฮ้ยตัวนี้หกร้อยมันก็ลองดูดิทุกคนหกร้อยอ๋อ มีอะไรให้ดูหรือเปล่าตัวนี้ต้องรออัพให้มันตันก่อนทุกคนค่อยพูดถึงความแตกต่างกันนะครับผม สามพันสองร้อย น่าจะประมาณนั้นเราก็ต้องเล่นทำ quest ไปเรื่อยๆรับเพชรรับอะไรสุ่มตัวละครไปนะครับผมโอเค ห้าเอ้ยสิบสี่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อัพสี่พันเลยว่ะ ตัวนี้ damage สูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกบอสออกมาแล้วทุกคน โดนเผาไปดิ บอสออกมาแล้วโอเคเรียบร้อยร้อยนะครับผมเราก็กดเล่นด่านต่อไปเลยนะครับผมเพื่อ เป็นการไม่เสียเวลาของเรานะครับผมทุกคนในด่านที่สองนี้เราจะมีอะไรที่มันแบบน่าตื่นเต้นไหมครับผมโอเคเราก็กด skip ไปเลยนะครับผมโอเคเข้าสู่คลื่นที่สี่แล้วนะทุกคนเอาไว้ประมาณนั้นก่อนทุกคนเรามาอัพตัวหลักเราก่อนดีกว่านะครับผมนิดเดียวเราก็จะเลเวลตันอุ้ยมีเกาะด้วยมันมีเกาะสีฟ้าด้วยนี่หว่ามีเกาะมันมีเกาะมีเกาะเองก็พี่เจาะเกาะน้องพี่ออกเจาะเกาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อาร์ โอ วี นะครับผมโอเควางเพิ่มอีกตัวได้แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้เราเลเวลตันแล้วนะทุกคนอัพอีกตัวไปช่วยกันแบกหน่อยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มช่วยกันแบกหน่อยนะครับผมโอ้ยแค่มัน warp ไปแล้วมันแบบ warp แบบน้อยไปเลยเมื่อกี้ warp ไปโจมตีอ่ะแล้วมันต้องรอให้มันปล่อยคลื่นพลังนะทุกคนสู่ wave ที่สิบห้ากันแล้วนะครับผม สามพัน สามพันห้า อุ้ยตัวนี้มีเกาะสองตัวเท่าไหร่วะอู้เกาะแตกแล้วเกือบตุยด้วยเลือดครึ่งหลอดนะครับผม ไปเข้าสู่ wave ที่สิบสอง สามพัน ต่อไปก็อัพ สามพันห้าร้อย นะครับผมและน่าสนใจกว่านี้หรือเปล่ามันออกมาน่ากลัวมากนะทุกคนดูดิมันออกมากันเยอะมากอะ wave ที่สิบสี่อะไหนรอดูบอสจะออกมานี่บอสออกมาแล้วทุกคนรอดูรอดูบอสออกมาแล้ว ถ้าไม่ไหวเรามีตังค์อยู่ห้าพันเราสามารถวางตัวได้ ไม่ใช่บอสนี่หว่ามีแต่ตัวมีเกาะแล้วก็มีบอสออกมาด้วย เลือดหนึ่งพันหนึ่งร้อย เกาะเจ็ดร้อยสี่สิบสี่โดนยิงไปเอาเอาดิ เอาดิเองทนไหวหรือเปล่าวะ สองตัวยิง ปล่อยพลังลำแสงถึกเอาเรื่องนะเนี่ยโอเคเรียบร้อยตุยไปได้ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ทำความสะอาดครั้งแรกโบนัสแปดสิบ เราได้อัญมณีมาเยอะนะทุกคน แต่ถ้าผมจะเปิดเนี่ยผมว่ารอเราได้ตู้ดีๆดีกว่านะครับผมโอเคเราก็เล่นต่อไปอยู่ในระดับ epic เหมือนกันสีม่วงเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ผมอยากได้สีลุงมาสักตัวหนึ่งมาทุกคนแบบ damage หนักๆเลยอะตีเร็ว damage หนักนี่คือแบบตรงสไตล์ผมเลยอะนะครับผมจากวันนี้ มันออกมาทำอะไรกันวะ สองพันห้า ต่อไป up สามพันสอง โอเคน่าจะเลเวลตันหรือเปล่า อันนี้อันดับแรก ไม่มีตีหมู่มีแต่ตีเดี่ยวหรือเปล่าหรือผมมองผิดวะทุกคนเยอะมากตอนนี้โอ้โหสี่พันเลยวะมาตีไอตัวนี้น่าจะตีหมู่นะทุกคนแบบเข้ามาในวงมันมันน่าจะตีหมู่นะครับผมเราวางผิดอ่ะเราต้องมาวางด้านหน้านี้ไว้ทุกคนต้องมาวางบริเวณนี้นะครับผมโอเคอย่างน้อยเราก็ได้รู้ trick แล้วว่าอะไรยังไงนะครับผมออกมากันเยอะเกินตีทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ my god ช่วยเขาโจมตีหน่อยหนุ่ม เองอย่าอยู่เฉย อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเอ้ามันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย <laughs> อันนี้เล่นเกมนะครับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับสุภาษิตไทยนะครับผมอลังการมากแล้วก็มีเสียงด้วยชอบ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 ถูกโฉลกเลยทุกคนผมว่าถูกโฉลกเลยดูดิ มี damage เด้งขึ้นด้วยมือถือก็น่าจะเล่นได้นะทุกคนใช่นะครับผมมันมีเปิดกราฟิกต่ำอยู่นะทุกคนว่าจะออกมาตอนไหนเอ่ยจะออกมาตอนไหนเอ่ยรออยู่นะจ้าอัพได้แล้ว สองพันห้าร้อย คลิปไปเข้าสู่ wave ที่สิบสี่เอ้ยสิบห้าแล้วทุกคนอะไรครับเนี่ยนี่มันสิงโตคำรามนี่นา ไอ้หนุ่มเองจะโอ้โหตุยแล้ว <laughs> วิ่งมาก่อนเพื่อนตุยก่อนเพื่อนแล้วเว้ย เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้ยิงลูก ยิงโอเคเรียบร้อย เราผ่านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่ล็อบบี้กันก่อนนะทุกคนโอเคเรากลับมาที่ล็อบบี้กันแล้วดู quest อันไหนเราสำเร็จบ้างนะครับผมรับเลย รับเลยครับผมโอ้โห รับรับรับ รับด้วย Battle Pass ไม่ได้เติมนะทุกคนใช้ Battle Pass ฟรีนะครับผมโอเค เมื่อกี้เรามีเพชรอยู่ห้าร้อยห้าสิบผมมี item อะไรไหมมีนี่โอเคเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะทุกคนเดี๋ยว ตู้สุ่มอยู่ไหนวะ ตู้สุ่ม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 อยู่นี่อัญเชิญความปรารถนาพิเศษโอเคเดี๋ยวดูดิหัตถกรรมวิวัฒนาการโอเคเดี๋ยวเราต้องได้ตัวดีๆก่อนนะครับผม วิญญาณตรงนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้ด้วยวิญญาณคืออะไรอ่ะ โอ้ Robux ทางนั้นนะครับผมในแบบนี้ได้นะทุกคนคือผมอยากเปลี่ยนตู้อยากเปลี่ยนตู้ระดับตำนานก็มีระดับตำนานเนี่ยอยากได้ตัวนี้อ่ะเราต้องลองแล้วทุกคนเพชรห้าร้อยสิบครั้ง ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปอุ้ย สีทอง โอ้โห เหี้ย <laughs> ไปตัวต่อไป อ่ะฮะหายาก หายาก ขอร้องละ ตัวที่ห้าแล้ว ตัวที่หก โอ้ เอ็งจะมาตัวเดียวเลยเหรอวะ อุ้ย โอ้โหได้ตัวเดิม อุ้ยได้ตำนาน ผมได้ตำนานแล้วทุกคน ได้แล้วอ่ะ สุดยอดมากอ่ะ อ่าได้สุดท้ายโอ้มาจากการ มาจากการ โอเคเราก็วางตัวแรกไปเดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อเราต้องไปแบบรวดเร็วนะจ๊ะดีแล้วที่เราตัวนี้มาถ้าเราเอาตัวหกร้อยมานี่น่าจะไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนเก็บตังค์ให้ถึงหกร้อยแล้วเราก็จะลงตัวเทพมหาโหดเรานะครับผม cooldown อยู่ที่ สี่จุดสาม วิเหรอ ว่าใช้ได้แต่อัพ พันสอง อัพ แพงนะทุกคน พูดได้คำเดียวว่าอัพแพงแต่อัพ เลเวลต่อไปคือ damage แปดสิบแปดแล้วอะดูพี่แก warp ไปดิเจโด ยังไม่มี อะไรน่าตกใจเท่าไหร่นะครับผมโอเคดูพี่แกทำยังไงครับทีนี้ cooldown ถือว่าเร็วมากนะทุกคนใช่นะครับผม cooldown เร็วมากถือว่าตีเร็วไหมตีเร็วนะครับผมสำหรับผมว่าน่าจะตีเร็วพอสมควรนะครับผมโอเคโอเค ได้แค่รออย่างเดียวตอนนี้คือแพงมากเราไม่มีตัวผลิตตังค์อะ อยากได้มากอะตัวผลิตตังค์อะโอ้โหแล้วไม่อัพ เจ็ดพัน นี่ damage เพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสิบแปด ใช่ไหมแต่ cooldown แปดจุดหก ทุกคนมีตัวอะไรแนะนำไหมครับผมสำหรับเออทุกคนอย่าลืมบอกผมด้วยนะว่าตู้ไหนมันน่าสนใจนะครับผมก็คอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม อันนี้ สองพัน ใช่ปะแล้วดูมันเดินมาเป็นแถวกันดิ โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมาก นะครับผม สองพัน โอเค เจ็ดพัน กูจะได้อัพไหมเนี่ย <laughs> เข้าสู่ wave ที่สิบสี่แล้ว เจ็ดพัน ยังไม่ได้อัพเลยทุกคนกันตุยไว้อะอย่างน้อยมันมันก็ damage เยอะอะทุกคน โอเคนะครับผม บอสน่าจะตุยก่อนน่าจะไม่ได้อัพเลเวลตันนะครับ โอเคยิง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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ระยะไกลอยู่ช่วยกันได้อยู่ โอเค ถือว่าโหดไหมผมว่าไม่โหดเท่าไหร่นะตัวนี้ คือผมบอกก่อนนะทุกคนหลักการที่ผมมาเล่นแบบนี้คือผมจะเล่นแบบสายฟรีจะไม่เติมเลยนะครับผม damage เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่สองร้อยสิบสี่มันเลเวลเท่าไหร่กันแล้ววะนี่เลเวลสี่ตัวนี้เลเวลสามโอ้โหเลเวลแบบได้เยอะมากอะโอเคน่าจะใกล้ได้แล้วนะครับผมอัพไป ตัวนี้ก็รออัพนะทุกคน damage จะเป็นสองร้อยถ้าเราอัพ อึ้งนี่ห้าตอนนี้เราอยู่เลเวลห้าแล้วผมอัพไปต่อไปก็คือเลเวลหกโอเคใช้ตังค์เท่าไหร่นะ พูดได้คำเดียวคือแพงอยู่นะครับผมแพงอยู่แพงอยู่ โอ้โหโอ้โหเลือดลดรัวๆไหลเป็นน้ำจากวันนี้เรียบร้อย เอ็งสู้พี่ไม่ได้หรอกกันหนุ่มคือเราชนะแล้วนะครับผมเราไปกันที่ล็อบบี้กันเลยครับผมโอเคเมื่อกี้เราเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องแรกไปแล้วนะครับผมทุกคนโอเคน่าจะวันนี้ อี พี นี้น่าจะบรรลุผลสำเร็จไปได้เยอะแล้วนะทุกคนเราน่าจะอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะได้นี้ด้วยอ่ะเราต้องอะไรสำเร็จสิบหมดเรื่องราว อัพเลยครับผม Battle Pass นะครับผม โอเคที่ไหนมันมีที่สุ่มดีๆอีกวะทุกคนผมไม่อยาก คือผมสุ่มอีกสิบครั้งเนี่ยผมจะเกลือไหม ผู้บัญชาการโจมตีนี่ผมอยากได้นะแบบฟอร์มชิโนบีนี่ผม ไม่อยากได้เท่าไหร่วะทุกคนมันมันได้ยากว่ะ โอเคเรามาลองเสี่ยงดวงก่อนปิดคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนสองสามยางยางยางเราหลอกก่อนเราหลอกก่อนแล้วจังหวะนี้ก็กดไปเลยครับผม จังหวะนี้ สี ว่า ไม่น่ามีตัวทองมีแต่ตัวม่วง มี epic แค่นั้น ตัวที่เจ็ดตัวที่แปด มีแค่ epic epic มาสองตัว เพชรกู เอาให้หมดเลยแล้วกัน สองรอบอะเอาให้หมดเลยแล้วกัน โอ้เลยได้ธรรมดา หายากมา ได้ epic อีกแล้ว โอ้ มาอะไรกันเยอะแยะแล้วตัวที่เราเอาไว้เยอะๆเนี่ยทุกคนมันสามารถทำอะไรได้บ้างมันสามารถให้กินให้เกินได้ไหมติดตั้งที่ดีที่สุดดิ อ่า ไม่ได้ตัวนี้ใส่ไม่ได้ เองไม่ดูอะหนุ่มมันลงไม่ได้ตังเริ่มแรกเขามาให้มาแค่ห้าร้อยเออ โอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ อี พี นี้นะครับผมแล้วก็ทางเราจะมีคลิปลงให้ชมทุกวันนะครับผมเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมโอเคทุกคนเปลี่ยนเวลาแล้วจากเที่ยงเป็นสี่โมงเย็นนะครับผมโอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะบ๊ายบาย